เพื่อนๆ ฟังให้ดี ข่าวหลุดล่าสุด iPhone 17 รอบนี้ Apple ไม่ได้มาเล่น ๆ นะจ๊ะ อย่างที่ทุกคนรู้ Apple เตรียมเปิดตัว iPhone 17 ทั้ง 4 รุ่นในวันที่ 10 กันยายน ตอนเที่ยงคืน และรอบนี้ตี๋โอบอกเลยว่า Apple จะอัพแรมสูงสุดถึง 12 กิกะไบต์ครั้งแรก ข้อมูลนี้ไม่ได้มาจากไหนไกลครับเพื่อน แต่จาก TrendForce บริษัทวิเคราะห์ระดับโลกจากไต้หวันที่ฟันธงว่า iPhone 17 ปีนี้มีของใหม่เพียบแน่นอน สรุปแต่ละรุ่นแบบไว ๆ ให้เพื่อนฟังนะ iPhone 17 รุ่นธรรมดา จอ 6.3 นิ้ว Refresh Rate 120 Hz RAM 8 GB รุ่นใหม่ iPhone 17 Air จอ 6.6 นิ้ว RAM 12 GB ความจุเริ่มต้น 256 GB รุ่น Pro กับ Pro Max ได้ชิปตัวแรง A19 Pro RAM 12 GB เหมือนกัน จอ Pro เท่ากับ 6.3 นิ้ว Pro Max เท่ากับ 6.9 นิ้ว ความจุสูงสุด 1 เทราไบต์จุกๆ ไปเลยเพื่อน ตี๋โอว่ารอบนี้เป็นการส่งสัญญาณว่า iOS 26 ที่กำลังจะเปิดตัวอาจจะมีฟีเจอร์อะไรแรงๆ ที่กินสเปคมากขึ้นแบบจัดเต็ม คือแรม 12 GB นี่ไม่ธรรมดานะครับเพื่อนๆ ใครที่ยังใช้รุ่นเก่าอย่าง iPhone 11 12 ที่แรมยังอยู่ที่ 4-6 GB แล้วรู้สึกว่าเครื่องเริ่มอืดตี๋โอบอกเลยว่าซีรีส์ 17 คือของที่ควรจับตาเลยเพื่อน ใครไม่อยากพลาดว่า iPhone 17 ของจริงจะเป็นแบบนี้ไหม ฝากกดติดตามช่องอาตี๋รีวิวเอาไว้เลยครับเพื่อน วันที่ 10 กันยายนตอนเที่ยงคืน ถ้ามีการเปิดตัวปุ๊บ ตี๋โอจะสรุปให้แบบเข้าใจง่ายสุดๆ ภายในไม่กี่นาที คือดูคลิปเดียวรู้เรื่องเลย